คุณชอบวันนี้หรือเปล่าคะ อย่างน้อยในหนึ่งวัน มันน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบ้างแหละ ก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป เราหวังว่าวันนี้จะไม่ใจร้ายกับคุณจนเกินไป เราหวังว่าวันนี้จะมีเรื่องใจดีกับหัวใจของคุณบ้าง เราหวังว่าวันนี้จะไม่ว่างเปล่า ไม่เจ็บปวด ไม่เหนื่อยจนไม่มีแรงสู้ต่อ ขอให้วันพรุ่งนี้หัวใจของคุณยังไหว ร่างกายยังแข็งแรง พร้อมจะต่อสู้กับทุกอย่าง ที่จะเข้ามาทำให้เหน็ดเหนื่อยอีกครั้ง แม้ว่าแต่ละวันมันจะเหนื่อยและเศร้าแค่ไหน เราอยากให้คุณอยู่ต่อนะ ยังอยากให้คุณยังอยู่ เพื่อมองพระอาทิตย์ตกดวงเดียวกัน และผ่านอีกวันไปด้วยกัน I hope you like today. จากหนังสือ ขอให้การพบกันเป็นอีกวันที่ไม่แตกสลาย Part ที่หนึ่ง ตกหลุมรักท้องฟ้า และซึมซับความสุขธรรมดาของทุกวัน เราพบกันกับหนังสือของ Imminimus เล่มนี้ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ